พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์พายคุณอองสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทีเฟกเหมือนจะเลือกทางชัดๆแล้วไหมคะคุณอ๋องหลังจากที่เราแบบว่าขึ้นวันลงวันขึ้นวันลงวัน ทั้งอาทิตย์เลย
อืม ปวดหัวเลยนะครับ <laughs> ปวดหัวเลย <laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะฮะเออแบบโหตามแบบไม่ทันเลยอะนะครับ
อืม
ก็ คือก็ต้องบอกว่า มันก็มีโอกาสนะว่าน่าจะเป็นแบบ ภาพที่อันนี้ผมแชร์กราฟได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แชร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ คือ ดู SET 50 Future เลยแล้วกันนะครับ คือตัวเนี้ยเราจะเห็นว่า ภาพในวันเนี้ยเริ่มแบบเหมือนแบบหลุดแนว neckline ลงมาละ
อือหือ
นะครับหรือว่ามันเป็น pattern แบบ head and shoulder อะครับก็คือ ไหล่ ไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็หัวอยู่ด้านบน ตัว
อืม
indicator ต่างๆ ก็ดูเป็นลบนะครับ Sto ก็เมื่อวานตัดมาได้ตามตลาดที่แบบปรับตัวขึ้นนะครับแต่ก็ตัดลงอีกครั้งหนึ่ง MACD ก็ ลงมาในแดนลบละนะครับวันนี้ก็เหมือนจะเป็นวันแรกเลยที่ลงมาในแดนลบนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้าตั้งแต่ กลางเดือนกรกฎาคมเลยนะครับที่อยู่ในแดนบวกมาโดยตลอดนะครับมันมีแบบชะลอบ้าง แต่ยังไม่ถึงกับลงมาในลบนะครับเนี่ยวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันแรกที่ชัดๆอะเริ่มมีแบบแท่ง ฮิสโตแกรมที่มันแบบเริ่มมีอัตราเร่งลงมาละแล้วก็ ถ้าดูใน weekly chart น่ะ Sto ก็ตัดลงแล้วนะ ตัดลงละเพราะฉะนั้นมันก็
อืม
แม้ว่ามันจะมีแบบภาพเด้งสลับมา เหมือนเมื่อวานเนี้ยนะครับแต่โดยองค์รวมมันนะครับก็ ถือว่าสัญญาณเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ที่ผมพูดไปอ่ะมันก็ ดูแบบ มีสัญญาณภาพของการปรับฐานละนะครับหรือว่าเราจะดูแบบลองใช้ speed line อย่างเงี้ยนะครับตีไปที่ จุดต่ำจุดสูงเชื่อมกัน
อือหือ
ก็ตามซีเดียนะก็คือแบบ เส้นน้ำเงินน่ะหลุดลงมาแล้วพยายามฟื้น ชนเส้นเดิมแต่ไม่ผ่านอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ตัดลงมาใหม่อีกทีหนึ่ง จะเห็นว่าตอนนี้มันติดไอตัวเส้นน้ำเงินอยู่นะครับถ้าตราบใดที่ยังยืนไม่ได้นะครับ
อือหือ
มันจะมีแบบปัจจัยบวกอะไรมาสลับให้เราเวียนหัวระหว่าง บางช่วงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเส้นน้ำเงินเนี่ยยังไม่ทะลุเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ดีซึ่งตอนนี้มันอยู่ประมาณแถว แถว8 846 847ถ้าอัปเดตตาม
อืม
slope นะ
อืม
ครับ
อือหือ
ข้างล่างก็จะเห็นว่ามันก็โล่งเลยอะข้างล่างโล่งเลย นะครับ
ค่ะ
ถ้าผมแบบ จะดูว่า จะลงถึงไหนนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือตี
อืม
Fibo อะนะครับทั้งรอบเลยตรงนี้ ที่ปรับตัวขึ้นมาซึ่งก็ดูเหมือนแบบขึ้นครบ5ขึ้นแล้วด้วยนะครับ1 2 3ตรงนี้อันนี้4แบบ sideway แล้วก็5ปรับตัวลงตอนนี้ วันนี้ถ้าปิดต่ำกว่า แนวรับ แถวแถว 23.6 ตรงนี้ครับ 826.79 ก็ไม่ดีละนะครับถัดไปก็เราเจอกันที่ตรงแถวประมาณ800จุดเลยตรงนี้ครับ
อืม
รับหลักถัดไปนะก็คือช่วงประมาณ796ถึง800จุด
ค่ะ
ครับ
คุณอ๋อง
ก็สรุปก็คือน่าจะปรับฐานละปรับฐานมามันปรับมาสักพักแล้วแหละนะครับแต่ว่า
อ่า
ความผันผวนนะมันยังมีแบบเหมือนดีดสลับมาให้เราแบบคิดว่าเฮ้ยมันจะปรับตัวขึ้นไหมแต่ดูแล้วยากละนะครับน่าจะ เป็นภาพ แบบ กลับมาปรับตัวลงละนะครับขึ้นมาก็เกาะบนจำกัดครับผมครับ
ค่ะมันถูก confirm ด้วยวันนี้ถูกไหมคุณอ๋อง
ชัดๆก็จะเป็นวันนี้แหละเพราะว่าคืออย่างนี้คือไอ้ NVIDIA นะครับมันแสดงถึงว่าตลาดแบบ อยากขายแล้วอะ คืองบออกมาก็ถือว่าดีกว่าคาดนะอ่ะโอเคแต่อาจจะไม่เยอะนะประมาณ 3%ที่แบบ
อืม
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 ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้แต่ถ้าเทียบเป็นแบบ โอ้ year on year Q on Q มันก็ยังโตนะ เออแล้วจริงๆไอ้พวกหุ้น tech อ่ะมัน PE มันก็ยังไม่ถึงกับสูงนะเออประมาณแบบ30เท่า กว่าๆแต่ earning growth มันโตเยอะไงนะครับมันไม่เหมือนช่วง
อืม
bubble ตอนนั้นที่แบบ PE มันเทรดนู่นเลยประมาณแบบโอ้โหแบบ60-70เท่าตอนนั้นน่ะที่มัน กลุ่ม tech มันฟองสบู่แตกอะเนาะแต่ครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แต่ว่าอะไรแต่ตลาดก็อยากขายอะ
อืมค่ะ
คือสังเกตคือทุกครั้งอ่ะถ้ามี
อืม
NVIDIA งบดีอ่ะมันจะไปต่อใช่ไหม เออแต่อันเนี้ยเหมือนแบบก็ไม่สนละเออ
อืม
ก็อยากขายอะแล้วก็ไอ้มันมีตัวเลขจ้างงานนะครับ Non-Farm Payroll ที่ออกมาเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
คือ อยู่ที่ประมาณ100,000 กว่าตำแหน่งใช่ตลาดค่าเท่าไหร่50,000
119,000 อืม ใช่
คือมากกว่าคาดเยอะเลยก็เลยทำให้ความน่าจะเป็นที่เฟดจะคงดอกเบี้ยเนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยมันมากขึ้นประมาณแบบตอนนี้เกิน50%แล้วว่าขณะที่
อืม อืม
ความน่าจะเป็นในการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเหลือประมาณ30%นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย
อืม
องค์รวมมันก็ชี้ไปในทางว่ามีโอกาสจะปรับฐานด้วยวันนี้ก็ชัดครับผมใช่ครับผมครับ
แต่มันเป็นตัวเลขเดือนกันยานะ
อืม
คุณอ๋อง
ครับผมครับ
เราไม่ต้องรอตุลาพฤศจิกา
กันยา
มา confirm อีกรอบหนึ่งเหรอ
ก็ต้องตามต่อ มันต้องตามเป็นช่วงๆไปอะนะครับเพราะเฟดเขาก็ใช้ข้อมูลที่แบบณปัจจุบันในการพิจารณาไงแต่ว่าไอ้ตัวที่มันจะประชุม ลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะประมาณต้นเดือนธันวาคมแล้วไงครับ
ใช่
แต่ไม่แน่ถ้ามีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง สักช่วงปลายเดือนนี้ถูกไหมครับมันเป็นของเดือนตุลาคมถูกไหม
อืม
ถ้าแบบ มันลดลงจริงก็อาจจะหวังลดดอกเบี้ยได้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เหมือนตลาดแบบโอเค เทคก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงก่อนประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
อืมฮึ
อ่ะแต่ว่าคือเราอะอยากให้หุ้นขึ้นแหละแต่พอมันมีประเด็นมีปัจจัยอะไรเข้ามาก็ทำไปตามนั้นตลาดจะเฉลยแบบนั้นแต่ว่าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
แนวรับมันจะย้อยลงมาอยู่ด้านล่างแถวๆ 1,230 ตามที่มันเคยลงมารอบที่แล้วนะคุณน้องแล้วก็เป็นแนวฟิโบสำคัญด้วย
ครับ เนี่ยเดี๋ยวดู อันนี้เป็นกราฟ SET นะครับเป็นกราฟ SET
ค่ะ
ผมก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับเอาลองตี speed line ก่อนตรงนี้ปุ๊บ มันก็ เมื่อวานดีดมาชนเส้นน้ำเงินแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ถ้าจะเริ่มดีอ่ะ ถ้าเริ่มดีนะขอให้ปิด gap คนเนี้ยที่ลงมาแล้วกันจะเริ่มกลับไม่ต้องรอเส้นน้ำเงินมันไกลไปนะครับถ้าใกล้หน่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณแถวแบบ1280นะ
อืม
จะมีแบบแนวต้านนะครับตัวเนี้ยช่วงเนี้ย1280
อืม
1290 1295
อืม ค่ะ
1,300นิดๆอย่างเงี้ยถ้า
เออ
แหวกไปได้เนี่ย ตลาดจะกลับมาดีครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่การ
ค่ะ
rebound สลับแล้วก็อันนี้ผมตีแนวรับ
อืม
นะครับตอนนี้ก็มาคอเคอยู่เส้น200วันนะสีขาว
ค่ะ
อืม
120ถัดไปก็จะมี1230 1225เนี่ยครับตรงเนี้ยตรงโซนนี้แหละครับผมครับ
ค่ะอยากให้คุณอองดูเดลต้าให้หน่อยค่ะวันนี้มีผลต่อตลาดมากเหมือนกันนะลงไป9บาทละ
ครับ เดลต้าเนี่ยก็ตามตัว tech นะครับที่ปรับตัวลงมา ภาพเนี่ยถ้าใครจะดูตัวนี้ทีนึงเนี่ย ให้เราปิด gap ตรงนี้ก่อนหรือว่าแบบขึ้นมาเหนือตัวเส้นค่าเฉลี่ยสีฟ้าก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณสัก2214ถึงจะกลับมาดีนะครับ
อือหือ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็ ข้างล่างเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็โล่งเหมือนกัน แล้วก็ตีแนวรับ นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ ลงมาแนวรับพอดีเลย เนี่ยครับที่ประมาณ206 207หรือเส้นค่าเฉลี่ยสีขาว204อย่างเงี้ยนะครับถ้าต่ำกว่าเนี่ย
อืม
ไม่ดีนะครับถัดไปอยู่ที่โซน192นะครับ
อือหือ
ถ้าการเทรดเนี่ยอยากให้ รอมันมีสัญญาณกลับตัวก่อนแนะนำคือ214ถ้าทะลุอ่ะ
อืม
อาจจะ ใครอยากซื้อนะมาดู ค่อยมาดูนะครับถ้ายืน214ได้ตอนนี้อย่าพึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกคือ ถ้ามันหลุดเนี่ย downside มันเปิดนะครับมันมี100
อืม
192 193อีกทีหนึ่งเป็นรับถัดไปครับผม
อืมค่ะซึ่งก็อาจจะกลายเป็นตัวชุด
อืม
SET ลงไปอีกด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เพราะว่าตลาดมันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องมันยังไม่ปรับฐานเลยอะครับมันก็เป็นธรรมดาที่มันจะมีแบบแรงขายแบบลดพอร์ตปรับพอร์ตลงมาบ้างอย่างเงี้ยเราก็ต้องเหมือนแบบปรับพอร์ตลดพอร์ตตามอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะซื้อจุดซื้อทีหนึ่งก็จะไปดูแบบ
อืม
ฐานใหม่ที่มันเริ่มสร้างได้แล้วก็ค่อยกลับมาเข้าอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นประมาณนั้นครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คุณอ๋องถ้าอิงกับเซตตัวซีรีส์ Z แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนคะ
ครับ ตัว CDZ นะครับ ถ้าตัวเนี้ยก็เป็นหน้า short นะครับ
อืม
เป็นหน้า short เป็นหน้า short ผม เดี๋ยวดูระยะสั้นก่อนนะครับว่าจะหาจุด เข้า short ตรงไหนนะครับแล้วก็ จุด cut เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับตอนนี้สังเกตว่าเริ่มเป็นภาพของการ rebound สลับขึ้นมาละนะครับเดี๋ยวผมดูแบบ time frame 3 นาทีเลยนะครับ แนวเนี่ยเราตี Fibo วันนี้ที่ลงมาเลยก็ได้ครับเปิด gap ลงมาแล้วก็ไหลลงต่อ ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวถ้าโซนแบบ ถ้าจุด cut นะ ก็คือราคาปิดเมื่อวาน มันคือ834ตึบๆเผื่อฉลับเผื่ออะไรก็835กลมๆจับง่ายๆนะครับ เปิดเนี่ย คือ เนี่ย825ถึง828ครับเป็น short
อืม
ถ้าเปิด825 cut 835ก็10จุดนะครับถ้าใครรับความเสี่ยงได้10จุดก็เปิดเลยแต่ถ้าแบบจะรอสักประมาณ7จุดก็826อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เปิดได้82 825ขึ้นไปอ่ะเป็นโซน short นะครับแล้วก็สูงกว่า835 cut loss นะครับส่วน ตัวแนวรับนะครับ หรือ ที่จะเป็นจุดปิดนะครับจุดปิดเนี่ย มีตรง อาจจะดูเส้นสีขาวอะครับอยู่ประมาณสัก8 8 1 810 812 แล้วก็มากกว่านั้นคือโซนเนี่ยครับที่เราเคยตีแนวรับไว้อะ796ถึงประมาณ800จุดครับผม
อืม
เป็นจุดปิดทำกำไรฝั่ง short ครับผม
ค่ะได้ค่ะคุณอ๋องวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดูให้ละเอียดเลยคุณอ๋องช่วยดูให้ละเอียดเลย
ใช่ขอบคุณ